จะพามาพบกับ Mercedes-Benz นะคะ GLA สองร้อย นะคะ ดีไซน์ที่สวยโดดเด่นเข้ากับชีวิตคนในเมืองมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะคะ เรียกว่าทั้งฟังก์ชันและแฟชั่นครบในตัวเดียวกันเลยค่ะ มาค่ะ พามาดูด้านหน้าของรถกันนะรถคันนี้เรียกว่ามีเอกลักษณ์สุดๆเลย มาเริ่มกันที่ไฟหน้าตรงนี้นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ High Performance นะคะ สัญลักษณ์นะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าโดดเด่นเห็นแต่ไกลเลยว่าเนี่ยเรากำลังขับรถ Benz อยู่นะคะ แล้วคันนี้นะคะนกสอบถามมาแล้วด้วยนะคะ ว่าเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่เคยทำสีเลยทุกคนค่ะ รถเป็นแบบดั้งเดิมเลย ไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าผ่านน้ำท่วมนะคะ ทุกคนรับประกันได้เลยว่าซื้อคันนี้คุ้มแน่นอน บอกได้เลยนะคะว่าคันนี้ใหม่สุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะสีเบจสีที่สวยมาก แถมไม่มีรอยอะไร ไม่มีรอยยับเลยค่ะ และก็เรื่องของแอร์นะคะ ดีไซน์ออกมาสวยมากและแอร์เย็นฉ่ำสุดๆไปเลยนะคะ เรื่องของพวงมาลัยค่ะ เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ และไฮไลท์สำคัญของเขานะคะ รถคันนี้วิ่งน้อยมากไม่ถึง ห้าหมื่น ไมล์กว่าๆเองทุกคนค่ะ คือบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มมากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Mercedes-Benz คันนี้นะคะ นกบอกเลยนะว่าราคาจับต้องได้เลยนะทุกคนราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเพียงเท่านั้นเลยค่ะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ นกทิ้งข้อมูลด้านล่างตรงนี้ไว้ให้แล้วนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เดินทางมาที่โชว์รูมได้เลย โชว์รูม LK AUTOTRADE นะคะ อยู่ใกล้กับสนามบินดอนเมืองนะคะ ติดกับรถไฟฟ้า บี ที เอส คูคตเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ